นี่นะ อันนี้ของอาบูนะ อาบูหมอบ อาบูหมอบ ไม่ อาบูหมอบลูก นี่ของอาบู อ่ะ อาบู อาบู เอาวะ อ่ะ อาบู อาบูหมอบ เร็วๆ พี่ดี้อย่าพึ่ง อาบู อ่ะ อาบูหมอบแล้ว อ่ะ หมอบ หมอบ อาบูเค้ง เค้ง เค้ง อาบูเค้ง เค้ง อ้า ไอ้อ้วน ไอ้อ้วนมันร้าย อาบู อ่ะ อาบูหมอบลูก หมอบ ทุกคนหลบไปก่อน ทุกคนหลบก่อน อาบู อาบูหมอบ หมอบ อาบูเค้ง เค้ง <laughs> ไม่ใช่ ไม่ใช่ ไอ้อ้วนยังไม่ถึงคิวอ้วน อ่ะ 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 อ้วนหมอบก่อน หมอบ อ่ะ เค้ง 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 ตีลังกา เค้ง เค้ง เค้งให้แม่ เค้ง ไม่ใช่ อาบู <laughs> ยังไม่ใช่ อาบู อ้วนตี อ้วนเค้งให้แม่ เค้ง เค้ง ไม่ใช่ ให้ตีลังกา อาบู อ่ะ อ่ะ ตีลังกา ตีลังกา โอ้ ไม่ได้เรื่อง อ่ะ ไปก่อน อ่ะ อาบู นี่นะของอาบู อาบูหมอบ หมอบ อาบูเค้ง เค้ง อาบูเค้ง <laughs> ไม่ใช่ ไม่ได้ให้แย่งอย่างนั้น ไม่ใช่ ไม่ใช่ อ่ะ พี่เดียไปก่อน อ่ะ พี่เดียไปก่อนนะ ไอคิว อาบูอยู่ไหน อาบูนี่ อาบูนี่ อาบูหมอบ หมอบ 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 อาบูหมอบ เออ ไอเค้งนะ เค้ง เค้งให้แม่ เค้ง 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 เออ เค้ง ใกล้ละ ใกล้ละ อีกนิดนึง อาบูหมอบ อาบูหมอบ เออ อาบูหมอบ หมอบ หมอบ อาบูเค้งนะ เค้ง อาบูเค้ง <laughs> ยังไง เอาหมอบ <laughs> อ่ะ ทำหมอบไม่ได้ อ่ะ แม่ให้ อ่ะ นั่น อ่ะ อ่ะ เอาหมอบ เอาหมอบก่อนเลย หมอบ เอาหมอบ เว้ย มันหงุดหงิดแล้ว มันหงุดหงิด เอาหมอบดิ หมอบให้แม่ก่อนลูก นี่ อาบูหมอบ หมอบ หมอบ โอ้ ดีแล้ว โอ้ แม่ขอโทษ อ่ะ แม่ให้ อ่ะ แม่ให้ หนึ่ง สอง สาม ปุ้ง เมื่อก่อนสอนให้หมอบ เดี๋ยวนี้ลืมแล้วค่ะ อิ่มไหม อิ่มไหมคะ อิ่มยังคะ ลูกสาวอิ่มยังคะ ไม่เจอกัน 3 วันค่ะ คิดถึง อาบู อิ่มไหมครับ พี่ดี้ พี่ดี้อิ่มไหมครับ พี่ดี้มองกล้องกับแม่สิคะ คิดถึงกันไหมคะ มาจุ๊บ มาจุ๊บจุ๊บ